เคยเป็นกันไหมครับเวลาจัดโต๊ะคอมยังไงก็ดูไม่สุดสักทีนะครับแล้วก็จัดยังไงสายไฟก็ยังรกอยู่ดีแล้วก็ดูไม่สวยนะครับวันนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำแขนจับจอนะครับที่อยู่ข้างหลังผมก็คือยี่ห้อ Ergonoz นั่นเองจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ก่อนหน้านี้นะครับผมเคยทำคลิปจัดห้องไปแล้วนะครับแต่จริงๆเนี่ยการที่เรามีแขนจับจอเนี่ยครับมันจะช่วยให้โต๊ะของเราเนี่ยดูเรียบร้อยมากขึ้นนะครับแล้วก็สามารถปรับองศามุมเอียงหรือว่าทำให้ท่านั่งของเราเนี่ยถูกต้องขึ้นได้นะครับการที่เรามีโต๊ะทำงานที่ดูสะอาดตานะครับหรือท่านั่งของเราเนี่ยสามารถนั่งแล้วรู้สึกสบายเนี่ยผมว่ามันช่วยให้การทำงานของเราเนี่ยมีความ productive มากขึ้นนั่นเองครับแต่วันนี้นะครับที่ผมจะมารีวิวก็คือแขนจับจอของทาง Ergonoz นะครับพอดีว่าผมเนี่ยเพิ่งซื้อโต๊ะปรับไฟฟ้ามาเหมือนทาง Ergonoz เขาเห็นนะครับแล้วเขาก็เลยส่งตัวเนี้ยมาให้ลองใช้แล้วก็ลองรีวิวนะครับซึ่งตัวนี้นะครับเป็นแบบแขนจับ2จอนะครับสามารถรับน้ำหนักได้สูงถึงข้างละ8กิโลเลยนะครับในสเปคเนี่ยเขาเขียนไว้รองรับจอขนาดตั้งแต่15นิ้วถึง32นิ้วเลยทีเดียวครับซึ่ง setup ที่ผมเอามาให้ดูในวันนี้นะครับผมก็จะติดจอ ASUS ProArt นะครับขนาด24นิ้วซึ่งข้างที่ผมใส่จอเนี่ยก็หนักเพียงแค่ 4.2 กิโลกรัมเท่านั้นครับและอีกข้างหนึ่งที่ผมวางอยู่นะครับก็คือ MacBook Pro 16 นิ้วนั่นเองครับปี 2019 น้ำหนักของ MacBook ตัวนี้ก็จะหนักเพียงแค่2กิโลกรัมเท่านั้นครับซึ่งแขนจับจอที่ผมได้มาเนี่ยก็รับน้ำหนักได้สบายๆแล้วก็ยังใส่เพิ่มได้อีกเยอะเลยครับวิธีติดตั้งเนี่ยก็ไม่ยากเลยนะครับตัวขาเนี่ยจะมีที่หนีบกับโต๊ะมาให้เราก็นำตัวหนีบเนี่ยไปหนีบกับโต๊ะของเรานะครับแล้วจากนั้นเนี่ยก็เอาขาเนี่ยไปยึดกับจอนะครับแล้วก็ไขน็อตให้เรียบร้อยจากนั้นก็เอามาประกอบกันเราก็จะสามารถใช้งานได้แล้วครับ ส่วนถ้าใครนะครับใช้จอที่ขนาดต่างกันเนี่ยก็ต้องปรับความหนืดนะครับที่ตัวแขนด้วยเพราะว่าแต่ละจอเนี่ยน้ำหนักไม่เท่ากันนะครับทำให้เราเนี่ยต้องจูนความหนืดของแขนอีกทีครับไอ้ข้อดีของแขนจับจอนะครับนอกจากมันจะให้ความสวยงามแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันยังสามารถหมุนซ้ายขวาได้สะดวกแล้วก็สามารถปรับหมุน360องศาหรือว่าเราจะปรับจอเป็นแนวตั้งเลยก็ได้นะครับการหมุนจอซ้ายขวานะครับสามารถหมุนได้ถึง180องศานะครับแล้วก็การก้มเงยเนี่ยได้อีก90องศาใครถนัดแบบไหนนะครับก็สามารถปรับตามใจชอบได้เลยแล้ววันนี้นะครับผมจะมาแนะนำการนั่งทำงานที่ถูกวิธีด้วยนะครับว่านั่งยังไงการนั่งที่ถูกวิธีนะครับให้เราปรับความสูงของเก้าอี้เนี่ยให้ข้อศอกเราตั้ง90องศากับตัวโต๊ะนะครับหากเก้าอี้ลอยจากพื้นนะครับก็ให้เราเอาที่วางเท้านะครับหรือว่าจะเป็นอะไรก็ได้มาวางเพื่อให้เท้าเราไม่ลอยนะครับและตัวจอเนี่ยก็ต้องอยู่ที่ระดับสายตาพอดีนะครับตัวจอให้ห่างจากเราเนี่ย1ช่วงแขนและนี่ก็เป็นวิธีการนั่งที่ถูกต้องนะครับทำให้เราสามารถทำงานได้นานมากขึ้นนั่นเองครับแต่สุดท้ายนะครับถึงเราจะมี ท่านั่งที่ถูกแค่ไหนนะครับ หรือว่าเก้าอี้ที่แพงแค่ไหนนะครับ เราก็ต้องลุกมายืดอยู่ดีนะครับ ไม่สามารถนั่งทำงานยาวๆได้นะครับ เพราะว่าเสียสุขภาพแน่นอนครับ ส่วน setup ข้างหลังผมนะครับ เป็น setup ที่ผมใช้เวลานั่งทำงานเมื่อยๆและนั่งนานอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็ปรับระดับโต๊ะขึ้นมาให้สูงนะครับ แล้วก็ยืนทำงานเลย ยิ่งเป็นโน้ตบุ๊กด้วยนะครับ เราสามารถเอาโน้ตบุ๊กเนี่ย move ไปไหนมาไหนก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องลงหลักปักฐานอยู่กับที่ตลอดเวลา แต่แขนจับจอ Ergonoz นะครับ มันเป็นแบบเสานะครับ เราก็เลยสามารถปรับสูงได้มากกว่าตัวที่เป็นสปริงออกมาจากฐานเลยนั่นเองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ setup มุมทำงานมุมใหม่ของผมนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณทาง Ergonoz ด้วยนะครับ ที่ส่งแขนจับจอมาให้ทดลองใช้แล้วก็รีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันครับ ผมว่าแขนตัวนี้นะครับเป็นแขนที่คุณภาพโอเคนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยอยู่ในระดับ 3,000 ต้นๆเอง แล้วก็ยังได้แขนจับจอ2ข้างอีก แล้วก็รองรับน้ำหนักได้ถึง 32 นิ้วเนี่ยผมว่าเป็นแขนที่ค่อนข้างคุ้มค่าเลยทีเดียวครับ ถ้าหากใครนะครับสนใจแขนจับจอยี่ห้อ Ergonoz นะครับ ก็สามารถดูได้ที่เพจ Ergonoz เลยนะครับ หรือว่าเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ด้านล่างไว้ให้นะครับ และ EP หน้านะครับ ผมจะไปถ่ายเรื่องอะไรแล้วจะมารีวิวอะไร ฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ